ครับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการอธิบายหน้าจอและการทำงานของระบบการผลิตนะครับ ผมจะตั้งต้นที่การติดตั้งกระบวนการการผลิตก่อนนะครับ ในโรงงานในรายการผลิตทั่วๆไปเนี่ยนะฮะเราจะมีในโรงงานหนึ่งเนี่ยจะมีกระบวนการการผลิตหรือในแผนกผลิตเนี่ยมากกว่า1แผนกนะครับอาทิเช่นแผนกประกอบแผนกพ่นสีนะฮะแผนกอบแผนกคั่วแผนก ตรวจสอบคุณภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับพวกนี้ในโปรแกรม AccCloud เราจะถือว่าเป็นกระบวนการการผลิตที่มีความแตกต่างกันนะฮะในระบบของการติดตั้งกระบวนการการผลิตต่างๆเหล่านี้นะครับเราจะมีรายละเอียดก็คือเราต้องติดตั้งเข้าไปก่อนนะฮะว่าในโรงงานของเราเนี่ยมีรายการผลิตนะครับหรือมีแผนกผลิตอะไรบ้างนะครับโอเคผมจะยกตัวอย่างวิธีการเพิ่มข้อมูลขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็กดเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสกระบวนการเข้าไปอาทิเช่น กระบวนการของโรงงานของเราเนี่ยนะครับมีกระบวนการการ mixing นะครับ หรือชื่อว่าการ mixing นะฮะ process เป็นต้นนะครับ overhead percentage ตัวนี้มีความหมายว่า ในทุกกระบวนการในโรงงานของเราเนี่ยเราลองประเมินคร่าวๆซิว่าใน process mixing process ตัวนี้นะครับมี overhead เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งโรงงานนะครับ ถ้าเราไม่ทราบขอให้ใส่ default เป็น1นะฮะ labor cost percentage ก็ default เป็น1เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ในกรณีถ้าเราไม่ทราบถ้าเราทราบก็กรอกตัวเลขไปนะฮะ โอเค mixing process ตัวหนึ่งนะครับเพิ่มอีกเป็น กระบวนการการ assembly แล้วกันนะฮะ assembly process นะครับกระบวนการการประกอบนะฮะ มีอยู่1นะครับก็เช่นเดียวกัน โอเคนะครับแล้วผมก็อีกอันหนึ่งแล้วกันเป็น process ของ การ packaging นะครับ นะฮะ packaging นะครับ ก็เราก็เขียนหมายเหตุก็ได้นะการ package นะครับ การแพ็กเกจตรงนี้นะครับก็เป็น1ก็เป็น1เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอนี้จะมาถูกเอาไว้ใช้ที่หน้าจอไหนหน้าจอที่ถูกไปใช้ต่อนะครับก็จะเป็น ติดตั้งรายละเอียดกระบวนการการผลิตนะครับซึ่งในหน้าจอตรงนี้เนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะทำการกดค้นหานะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มข้อมูลเลือกข้อมูลเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น mixing process หรือ assembly process ต่างๆ ที่เรามีการ config หน้าจอก่อนนี้เอาไว้ให้ใช้งานนะฮะ ครับผม ที่อธิบายไปก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งกระบวนการการผลิตนะครับ ติดตั้งหนเดียวครับ ทั้งโปรแกรมเนี่ยเราสามารถหยิบโค้ดพวกนี้มาใช้ได้ตลอดเวลานะครับ